ค่ะ และสำหรับใครที่เป็นแฟนของลำโพง ATC นะคะ พลาดไม่ได้กับห้องนี้เลยค่ะ กับห้อง Life Audio Shop มาพบกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยว่าเขามีอะไรมาโชว์
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณมา
ครับ
โอเช่
และสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะคุณวสารค่ะ
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ย Life Audio อยู่ที่ชั้น สิบเอ็ด ของงาน บี เอ วี High End Show วันนี้เป็นวันแรก อยากจะบอกอะไรกับผู้ชมทางบ้านบ้างคะว่าเรามีอะไรดีๆเด็ดๆให้มาสัมผัส
ครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับท่านนักเล่นนักฟังทางบ้านมาเที่ยวงานกันเยอะๆนะครับวันนี้เราขนสินค้าเด็ดๆนะครับเน้นจัดชุดเสียงดีราคาไม่แพงเอื้อมถึงง่ายนะครับเอ่อเริ่มจาก
อื ม
Life Audio Shop ก็คือสินค้าของ
ค่ะ
Life Audio นะครับจะ
มาดู
ค่ะ
เป็นตั้งแต่ขาตั้งลำโพงชั้นวางสายระบบสายกองไฟทั้งหลายเนี่ยตัวรองนะครับที่จะช่วยเสริมสมรรถนะของสินค้าที่เอามาโชว์ในวันนี้ให้เสียงออกมาดีนะครับแล้วก็คู่เด็ดของเราในวันนี้ก็คือลำโพง
ค่ะ อืม ค่ะ
ATC เอส ซี เอ็มเจ็ด
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นน้องเล็กสุดนะครับ
อื ม
เอ่อเป็นแบรนด์จากของอังกฤษนะครับเป็น handmade อังกฤษโดยตรงเลยใช่
handmade อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ในงานนี้ราคาพิเศษไม่แพงต้องบอกว่า สี่หมื่น มีทอน
โอ้โห ทอนหนึ่งบาท
อืมใช่ทอนกว่ามากกว่า
อ๋
<laughs>
นั้นมากกว่านั้นมากกว่านั้น
อมากกว่านั้น ร้อยหนึ่ง
อ่านะครับแล้วก็ทีเนี้ยคือที่เราโชว์เป็นคู่เล็กแต่จริงๆเราก็จะมีรุ่น เอส ซี เอ็ม สิบเอ็ด แล้วก็มีรุ่นรุ่นตั้งพื้น Tower มาโชว์ด้วยนะครับแต่ที่เรา
ค่ะ
ที่เราเปิดโชว์จะเป็นรุ่นเล็กเพื่อโชว์ศักยภาพว่าลำโพงคู่เล็กๆแค่นี้สามารถให้เสียงอิ่มใหญ่เต็มห้องได้
ที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์จาก Life Audio เนี่ยเขามาเสริมสร้างพื้นเสียงของลำโพงตัวนี้ได้ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ ครับแล้ว
อืม
ให้คุณ
ก็
ค่ะคุณวสันต์
ตัวขาตั้งเองตัวรองเองเนี่ยจะเป็นตัวที่เพิ่มศักยภาพของตัวลำโพงให้ได้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้
ค่ะ ใช่เมื่อกี้ได้ยินแล้วคือคนเต็มห้องเลยถ้ามา
ครับ
ครับ
ช้ากว่านี้นี่คือคงไม่ได้เข้ามาถ่ายแน่
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ๆค่ะและ
แล้วก็ แล้วก็
ข้างหลัง
ลำโพงคู่นี้นะครับขับด้วยเอ่อ Integrate Amp ตัวนี้นะครับ Electrocompaniet ตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้ แปดสิบ วัตต์นะครับเป็นสินค้าแบรนด์ของประเทศนอร์เวย์นะครับ
อืมมาจากนอร์เวย์
อืม
ครับ
ซึ่ง
ค่ะ
ให้เสียงที่มีความละมุนละไมน่าฟังมากนะครับแล้วก็หน้าตาเขาเนี่ยผ่านมาหลายสิบปีเขาดีไซน์เขาเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์มากเลยคือใครเห็นปุ๊บรู้เลยว่าคือยี่ห้อนี้
อ
อื
ื
ม
ม แล้วคุณภาพของเสียงล่ะคะที่เขาขับกันแล้วมันให้ความเป็นแบบไหน
เสียงนี่มีความ match คู่นี้มีความ matching กันได้ดีมากนะครับก็คือเสียงจะมีความอิ่มเสียงมวลเสียงใหญ่ครับ
ก็คือเสียงแบบอิ่มทุ้ม
อิ่มทุ้ม
อ่า
อืม
ครับแล้ว
ครับแต่ว่า
ประมาณนี้
ก็
แต่ว่าไม่ทึบนะครับรายละเอียดเรามาเต็มด้วยศักยภาพของสาย Life Audio
โอ้โห
อืม
ขายของเก่ง
ครับผมอันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาอวยสินค้านะครับที่เราพูดจากความเป็นจริงใช่แล้วก็
แต่มันดีจริง
ใช่
อ่า
feedback จากท่านลูกค้าที่มานั่งฟัง
ใช่ เพราะว่าใคร
อืม
ใช่
ที่มางาน บี เอ วี นะจะต้องถามกันหมดเลยอะว่า เออ สินค้าจาก Life Audio มาไหมครับ อะไรอย่างงี้
อ่า
ใช่
อืม
ใช่
เขา
ครับ
ครับ
ชอบมาก
ครับ
ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Life Audio ถูกต้องไหมคะแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับมาเที่ยวงานก็นอกจาก
ใช่
ห้องนี้ก็จะมีซีกนู้นก็จะมีของ home theater ด้วยนะครับ เอ็ม แอนด์ เค มาออก
อ๋อ
นะครับใช่ด้วยด้วยระบบ
ยังไม่ได้ไป
Life Audio เหมือนกัน
ใช่ครับ
เลย
ก็ระบบเสียงจากเซตของเอ่อสายสัญญาณชั้นวางอะไรพวกนี้ก็จากไลท์เหมือนกัน
Life
อ
ก็อยากืให้ลองมาเที่ยวฟังดูแล้ว
ม
ครับ
ก็มีไม่ใช่แค่ของไลท์เดียวมีหลายๆเจ้าเลยมีพวก turntable มาออกมีหลายๆเจ้าที่มาออกเนี่ยก็ทุกท่านเนี่ยก็เซตเสียงออกมาได้ได้ดีน่าฟังกันทุกเจ้าก็อยากให้มาเที่ยวชมงานกันเยอะๆ ซึ่งงานสุดท้ายของปีแล้วด้วยใช่ไหมครับอ่า
อ่าใช
ใช่
อ่ยากจะมีงบประมาณอยากจะช็อปปลายปีนี่ก็มาได้เลยนะครับ
มากันได้เลย
ราคาคุยกันได้พิเศษอยู่แล้ว
คุณวสันต์มีอะไรฝากบ้างไหมคะ
ก็ถ้าของผมเองก็เกี่ยวกับระบบไฟถ้ายังไงถ้าพูดถึงผู้ชมหรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องระบบไฟก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านวสันต์ไฮเอ็นครับผม
ว้าว ฝากร้านได้เลยนะคะเอาละ
ครับผม
ครับ
ค่ะ ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
คะ ค่ะ เราต้องไปชมงานกันอีกมากมายเลยนะคะ แล้วติดตามกันให้ได้กับ บี เอ วี High End Show ค่ะ
ครับ